สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ วันนี้จะพาไป ช้อปปิ้งจ้า จะไปซื้อของ จะไปดูว่าที่นี่ ราคาของที่นี่กับที่เมืองไทยจะต่างกันขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะพาไปเลยจ้ากำลังไปจ้า เดินทางไปด้วยกัน มากับคนขับรถ <laughs> ไปจ้า ถึงแล้วจ้าทุกคน จะพามาดูข้าว ข้าวที่นี่ราคาเท่าไหร่ ข้าวเจ้า ข้าวสวยพี่น้อง ข้าวเจ้า ห้ากิโล แปดจุดห้ายูโร กิโลละ กิโลละหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ยูโร <laughs> พี่น้องแพงบ่ นี่ ถุงละกิโล หนึ่งจุดเจ็ดเก้ายูโร พี่น้องเอ้ย มาม่าก็มีเด้อพี่น้อง มาม่า มาม่า มาม่าต้มยำกุ้ง มาม่าต้มยำกุ้ง แพ็คละห้า ยูโร มีอยู่หกห่อ พี่น้อง รสต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้น มีหมดพี่น้อง เส้นหมี่ก็มี คัพก็มี มาม่ารสไก่ก็มี เจก็มี กุ้งก็มี พี่น้อง มีหอยเส้นเล็ก เส้นเล็ก เส้นหมี่ วุ้นเส้น เส้นเล็ก เส้นหมี่ วุ้นเส้น วันนี้คนเยอะวันเสาร์ มาม่า มาม่ารสไก่ หนึ่งห่อ หกสิบเก้าเซนต์ บ่ถึงยูโรพี่น้อง เอานมบ่ นม ไม่โต นมกล่องละ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งลิตรพี่น้อง หนึ่งจุดหนึ่งห้ายูโร ตกกล่องละ สี่สิบกว่าบาท ผู้คนช้อปปิ้งกัน เบิ่งหนูเบิ่งเนื้อหมูเนื้อเบิ่งเนื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อ อันนี้เนื้อกวาง เนื้อกวาง เนื้อกวาง กิโลละสิบสองจุดห้าเก้า อันนี้เนื้อผสมบ่เนี่ย เนื้อเนื้อเนื้อ
Täällä on kuudes päivä.
อันนี้ดูพี่น้อง เบิ่งดูนี่มันอีหยังนี่ ซี่โครงลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ สองโลกว่า สิบเจ็ดยูโร สองโลครึ่งสิบเจ็ดยูโร ลดลดจากราคาอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดน่ะไก่โตพี่น้องเอาคืออยากกินไก่โตแท้บัดนี้ อยากบ่ยันนี่ไก่นี่ กันน่ะ
Kana, joo.
โย่ ตัวนี้
Otat se.
โอ้ very good เจ็ดกิโลเออเจ็ดยูโรลดสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเท่าใด
Mm, tuossa kolmekymmentä.
Thirty percent ก็ไม่
Niin, niin.
Neljä
Viisi.
Viisi อ่ะ ไว้ก่อน
Sinähän se on.
Tänään food sinä cooking
Niin, niin, juu.
Ruoka sinä cooking ตอนนั้น บ่ซื้อดอก <laughs> เอาไปใส่ไอบ็อกไว้ติ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักพี่น้อง <coughs> อิหยังเนี่ย อันนี้หยังทะเล ของลดราคาเยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย
No, katohan mitä tarvitsee.
ผักพี่น้อง ผักอัน นี่แหมผักอิหยังเกาะสลัดกรอบๆนี่ สองจุด สองจุดสามเก้าเซนต์ ต่อแพ็ค มะเขือเทศใหญ่ พี่น้อง โลละหกยูโร ใหญ่คัก
Sinä et tarvitse mitään niitä.
Mitä?
Joo.
Menen lifti.
Mitä?
Sinä menen lifti. No.
En tiedä.
เดี๋ยวไม่น่าเช็คกิ้งลิฟต์เลย ผัวก็ฟ้าวพี่น้อง จักสิฟ้าวไปไสดอก ผักผักบรอกโคลีคือถูกแท้บรอกโคลีซื้อไปแล้ว บรอกโคลี กิโลละสี่ยูโร ผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาว สองยูโร พี่น้องสิเว้าให้ฟัง อยู่นี่ซื้อของ ซื้อของต้องชั่งกิโลเอง สิไปซื้อส้ม อุ๊ยตอกมันนี่ <laughs> ผัวเขาฟ้าวจักสิฟ้าวไปไสดอกพ่อใหญ่ห่านี่ <laughs> โอเค let's go. โอ้ยห้ายูโรของลดราคาพี่น้อง เสื้อลดราคา เสื้อลดราคาพี่น้อง ได้อยู่เจ็ดยูโรเนี่ยกางเกง เสื้อลดราคาพี่น้องเอ๋ย การจ่ายตังค์ที่นี่นะจ๊ะ จ่ายเงินเสร็จจะใส่ถุงเองนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้คนมาช้อปปิ้งเยอะมาก จ่ายเงินเสร็จก็ใส่ถุงเองบริการตัวเองพี่น้องอยู่นี่ แคชเชียร์เขาบ่ใส่ถุงให้เด้อจ้า คิดเงินอย่างเดียว <laughs> ถุงก็ต้องพกมาด้วย <laughs> ถ้าจะใส่ถุงเขาต้องซื้อค่ะ ราคาถุง <coughs>